อ่าเดี๋ยวพูดเลย
วันนี้ก็จะมาทำ ของตกแต่งของ Cameraman นะ โดยเราจะใช้กระดาษนะครับ เป็นการ ทำ ของ Cameraman นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็กำลังทำของตกแต่งข้างๆเขาเรียกว่า เป็น เขาเรียกว่าทีวีแมนจิ๋วที่โผล่มาข้างๆตัวนะ แล้วก็ตอนนี้กำลังเอาออกอยู่นะนี่ ถ่ายเพิ่งเดียว อย่าลืมติดตามช่องอลัน Skibidi Toilet อลันด้วยนะ แล้วก็จะเอามาติดตรงข้างๆตรงนี้แต่เราจะไม่ทำ4อัน
อะไรอ่ะ
เพราะว่าถ้า4อันมันจะตั้งไม่พอ เดี๋ยวเขาไปเอากาวก่อนได้เลย
มีคนอายครับ
แต่ถ่ายใกล้ๆของเขาพี่มันโอเค เดี๋ยวเราต้องเอาทับไว้ตรงนี้ก่อน
พี่โรบแต่ถ่ายเล่นอ่ะ
อะไรอ่ะ
เอา เหี่ยว
อันนี้
เหี่ยว ได้รูปคนเราไม่ได้รูปผู้หญิงเลย
โอเค
ของหลานนู้นไม่ใช่เหรอ